สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์เลขานุการสาขาพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย จังหวัดชลบุรี วันนี้มีประเด็นมาแจ้งและชี้แจงพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน พี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงานทุกคน จดหมายเปิดผนึกสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย สสรท สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ สรส ถึงนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรและรัฐบาลคำมั่นสัญญาที่จะแก้ปัญหาปากท้องของผู้ใช้แรงงานและประชาชน ถึงเวลาต้องทำทันที สืบเนื่องจากการบริหารประเทศของรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลอื่น นับตั้งแต่การเลือกตั้งทั่วไปเมื่อ 14 พฤษภาคม 2566 แม้ว่านายกรัฐมนตรีก่อนหน้านี้จะพ้นจากตำแหน่งไปด้วยเงื่อนไขการแต่งตั้งบุคคลที่ไม่มีคุณสมบัติมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ซึ่งต่อมาก็มีการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่พรรคเพื่อไทยเช่นกัน คือนางสาวแพทองธารชินวัตร ซึ่งหากพิจารณาดูจากการชูนโยบายในการหาเสียง ก็จะเน้นไปที่การยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนและผู้ใช้แรงงาน เช่นเรื่องค่าจ้าง 600 บาทต่อวันเท่ากันทั่วประเทศ จะลดค่าไฟฟ้า ค่าก๊าซ ค่าน้ำมัน ทันทีที่ได้เป็นรัฐบาล แต่จนบัดนี้เวลาล่วงเลยมานานก็ยังไม่เห็นรูปธรรม ความชัดเจนต่อคำสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน รวมทั้งการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาที่แถลงไปหลายเรื่องยังไม่มีรูปธรรมที่ชัดเจนเช่นกัน ในภาคการเมืองล้วนเต็มไปด้วยการแย่งชิงอำนาจ เปลี่ยนข้างสลับขั้ว เพื่อประโยชน์ของตนเองและพวกพ้องโดยปราศจากเรื่องราวที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศ แก้ปัญหาความทุกข์ยากของประชาชน ในขณะที่การทุจริตก็ขยายเป็นวงกว้างในหมู่นักการเมืองและเครือข่ายทั้งระดับประเทศและระดับท้องถิ่น รวมทั้งข้าราชการระดับสูงยิ่งกว่าในยุคใดๆ กระทำกันอย่างโจ่งแจ้งไม่เกรงกลัวต่อบทบัญญัติแห่งกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม บางกรณีแม้แต่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วก็ยังสามารถใช้อิทธิพลอำนาจเพื่อให้ตนเองพ้นผิด หรือกอบโกยผลประโยชน์ให้แก่ตนเองและพวกพ้องอย่างน่าสังเวชใจ อีกทั้งประชาชนจำนวนไม่น้อยที่ตกเป็นเหยื่อการหลอกลวง ต้องสูญเสียเงินเสียชีวิตโดยปราศจากมาตรการป้องกันที่ดีพอ ความรับผิดชอบ ความเดือดร้อนจึงตกอยู่กับประชาชน ในส่วนผู้ใช้แรงงานซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของสังคม มีจำนวนสูงถึง 41 ล้านคน จากประชากรของประเทศ 67 ล้านคน ซึ่งมีทั้งแรงงานในระบบ แรงงานนอกระบบ แรงงานในภาคเกษตร แรงงานในอุตสาหกรรม แรงงานในภาคบริการ ภาคราชการและรัฐวิสาหกิจ และยังมีแรงงานข้ามชาติกว่า 4 ล้านคน คนเหล่านี้อยู่ในสภาวะความยากจน แทบไร้หลักประกันในการดำเนินชีวิต ทั้งความมั่นคงความปลอดภัยในการทำงาน ไม่มีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีพจำนวนไม่น้อยที่ตกงานว่างงานไร้อาชีพก่อให้เกิดปัญหาสังคมตามมาอีกมากมาย แม้ว่ารัฐบาลจะค้นหาวิธีการในการแก้ปัญหาแต่ก็เป็นไปแบบชั่วคราว ไร้ทิศทาง ผิดทาง เช่นการแจกเงินแก่ประชาชน การดึงนักลงทุนจากต่างชาติเข้ามาแลกกับสิทธิพิเศษมากมายเช่น การยกเว้นภาษีให้เช่าที่ดิน 99 ปี ในขณะที่คนไทยจำนวนมากยังไร้ที่ดินทำกิน โดยหวังที่จะทำให้เกิดการจ้างงานแต่ในความเป็นจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น ปรากฏการณ์การเลิกจ้างปิดกิจการของสถานประกอบการเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในสถานประกอบการเกือบทั้งหมดที่ยังเปิดกิจการอยู่รวมทั้งการจ้างงานภาครัฐ ทั้งราชการและรัฐวิสาหกิจก็เลือกที่จะจ้างคนงานแบบสัญญาจ้างชั่วคราว ระยะสั้น สัญญาจ้างระยะสั้น ค่าจ้างที่ต่ำต้องทำงานหนักทำให้คนงานแทบไม่มีหลักประกันใดๆ ที่ทำให้ชีวิตของตนเองและครอบครัวมีความมั่นคง ในขณะที่หน่วยงานของรัฐคือรัฐวิสาหกิจที่พอจะเป็นเครื่องมือในการช่วยให้ผู้ใช้แรงงานและประชาชนเข้าถึงบริการที่ดี ราคาที่เป็นธรรมมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีหลักประกันก็ถูกแปรรูปยกกิจการให้สัมปทานแก่กลุ่มทุนเอกชน ครอบคลุมทั้งกิจการพลังงาน เช่นน้ำมันก๊าซไฟฟ้าการคมนาคมขนส่ง การสื่อสารโทรคมนาคมเป็นต้น และเมื่อยกกิจการให้เอกชนไปแล้วตามสัญญารัฐบาลก็ไม่สามารถควบคุมราคาได้ทำให้ประชาชนต้องแบกรับภาระใช้จ่ายในราคาที่แพง สถานการณ์ที่กล่าวมามิได้กล่าวอ้างอย่างเลื่อนลอยมีหลักฐานเชิงประจักษ์มากมายที่ปรากฏในสื่อสาธารณะ ทั่วไปและสื่อ ออนไลน์ สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดล้วนเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างทางการเมืองและเศรษฐกิจอันเป็นต้นเหตุหลักของปัญหาทางสังคม การทุจริตความยากจนความเหลื่อมล้ำเกิดความสูญเสียโอกาสและความสามารถของประเทศ การแก้ปัญหาแบบชั่วคราวตัดแปะจึงไม่สามารถแก้ปัญหาของประเทศชาติและประชาชนได้ ในส่วนของประชาชนส่วนใหญ่ของสังคมคือภาคส่วนของผู้ใช้แรงงานจึงขอให้รัฐบาลเร่งดำเนินการดังนี้ 1. รัฐบาลต้องสนับสนุนปรับขึ้นค่าจ้างให้เท่ากันทั้งประเทศ ครอบคลุมคนทำงานในภาคส่วนต้องทำทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขตามที่แถลงไว้ ก่อนที่จะถูกประณามว่ารัฐบาลตบัดสัตย์ อย่าให้การปรับขึ้นค่าจ้างเป็นเพียงเกมการเมืองและผลประโยชน์ของคนกลุ่มน้อย การแทรกแซงของรัฐบาลต่อขบวนการปรับขึ้นค่าจ้างเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ไม่มีบทบัญญัติใดห้าม รัฐบาลต้องกล้าหาญกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องอย่าให้การปรับขึ้นค่าจ้างขึ้นอยู่กับกำลัง การจ่ายของผู้ประกอบการแต่ต้องพิจารณาว่า ค่าจ้างที่ผู้ใช้แรงงานจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรี เพราะการที่ทำให้ประชาชนผู้ใช้แรงงานมีรายได้ ก็ทำให้เกิดการซื้อการขาย เกิดการผลิตเกิดการจ้างงาน รัฐก็สามารถเก็บภาษีมาจัดสรรเป็นงบประมาณพัฒนาประเทศได้เช่นกัน ซึ่งถือเป็นหลักการอันสำคัญต่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประเด็นที่2รัฐบาลต้องยกเลิกการแปรรูปรัฐวิสาหกิจทุกรูปแบบ ในทางกลับกันรัฐบาลต้องสนับสนุนส่งเสริมให้รัฐวิสาหกิจเป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศและการให้บริการแก่ประชาชนให้เข้าถึงบริการที่ดีมีคุณภาพมาตรฐานพัฒนาศักยภาพองค์กร เพิ่มและพัฒนาบุคลากรให้พร้อมต่อการให้บริการ หากกิจการใดที่จะต้องช่วยเหลือประชาชนแบบให้เปล่า ให้ฟรีหรือให้บริการในราคาที่ต่ำกว่าต้นทุนดำเนินการเพื่อลดรายจ่ายประชาชน รัฐบาลต้องชดเชยงบประมาณแก่หน่วยงานนั้นอย่างเพียงพอ การแปรรูปรัฐวิสาหกิจในความหมายของนักเศรษฐศาสตร์โลกอย่างดร.โจเซฟ สติกลิก คือการทุจริตเชิงนโยบายที่ไม่เกิดผลดีมีแต่จะเกิดผลร้ายสร้างความเสียหายให้แก่ประเทศชาติและประชาชน เพราะรัฐวิสาหกิจมีภารกิจหลักเพื่อบริการประชาชนไม่ใช่เพื่อหวังผลกำไรจากการเอาเปรียบขูดรีดประชาชน ทรัพย์สินรัฐวิสาหกิจปัจจุบันมีถึง 18 ล้านล้านบาท ในขณะที่ทรัพย์สินของประเทศมีประมาณ 34 ล้านล้านบาท การเข้ามาหาประโยชน์ในรัฐวิสาหกิจหรือดำเนินกิจการแทนรัฐวิสาหกิจ มาใช้ทรัพย์สินของรัฐวิสาหกิจจึงเป็นโอกาสอันงดงามที่ดีของพวกกลุ่มทุนธุรกิจ ที่หวังจะสร้างรายได้ทำกำไรอย่างมหาศาลจากประชาชนที่ใช้บริการ ทั้งประเทศทุกกลุ่มทุกอาชีพทุกช่วงวัยอายุ เพราะภารกิจของรัฐวิสาหกิจถูกสร้างและวางบทบาทให้ดูแลชีวิตความเป็นอยู่ ให้อยู่ดีมีสุขตั้งแต่ตั้งครรภ์จนกระทั่งถึงวันตาย ข้อ 3 รัฐบาลต้องประกาศนโยบายจ้างงานที่มั่นคงยกเลิกการจ้างงานระยะสั้นชั่วคราวโดยให้นำร่องเป็น แบบอย่างก่อนในหน่วยงานของรัฐพร้อมทั้งสนับสนุน ส่งเสริมให้เอกชนดำเนินการตามนโยบายเพราะการจ้างที่มั่นคงจะทำให้คนงานมีความสุข พึงพอใจที่จะพัฒนาทักษะอาชีพของตนเองและยังสามารถวางแผนสร้างชีวิตได้ สร้างอนาคตที่ดีให้แก่ตนเองและครอบครัวเช่นเรื่องการศึกษาที่อยู่อาศัยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆและยังสามารถสร้างฐานทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนให้กับประเทศได้ ข้อ 4 รัฐบาลต้องสนับสนุนส่งเสริมให้มีการปฏิรูปประกันสังคมอย่างจริงจัง เป็นการ ประกันสังคมแบบทั่วหน้า คนทำงานทุกคนต้องมีสิทธิ์เข้าถึงการประกันสังคมและสิทธิประโยชน์เท่าเทียมกัน ให้ผู้ประกันตนมีส่วนร่วมในทุกระดับของการปฏิรูปทั้งการปรับโครงสร้างองค์กรที่ต้องเป็นอิสระจากการครอบงำทางการเมือง โดยรัฐบาลอาจทำหน้าที่เฉพาะเพียงกำกับดูแลและกำหนดให้สิทธิประโยชน์จากกองทุนต่างๆนั้น มีลักษณะสมเหตุสมผลสอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจในห้วงเวลานั้นๆโดยเฉพาะเงินชราภาพที่จะทำให้ผู้ประกันตนที่ออกจากงานสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรี โดยคำนวณจาก ครึ่งหนึ่งของรายได้เดือนสุดท้ายมากำหนดในการจ่ายเงินบำเหน็จหรือบำนาญชราภาพให้แก่ผู้ประกันตน สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย สสรทและสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์หรือสรส ไม่เห็นด้วยที่จะลดการส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม เพราะจะทำให้การประกันสังคมไม่มีเสถียรภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลต้องจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมอย่างต่อเนื่อง อย่าให้มีการค้างจ่ายและสมควรอย่างยิ่งที่รัฐบาลจะต้องจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมในสัดส่วนที่มากกว่าผู้ประกอบการและผู้ประกันตน รวมทั้งการสร้างหลักประกันให้แก่ผู้ประกันตนสร้างแรงจูงใจในการพัฒนาระบบประกันสังคม ของประเทศให้ยั่งยืนด้วยการสร้างโรงพยาบาล สร้างสถานพยาบาลที่สามารถตรวจสอบวินิจฉัยโรคจากการทำงาน เกี่ยวเนื่องจากการทำงานของประกันสังคมเอง ผลิตบุคลากรขึ้นมาเองเหมือนกับหลายหน่วยงาน ข้อ 5 รัฐบาลต้องสนับสนุนส่งเสริมให้มีกฎหมายแรงงานที่ทำให้คนทำงานอาชีพทุกภาคส่วนสามารถรวมตัวจัดตั้งองค์กรแรงงานของคนงานได้ เพื่อปกป้องคุ้มครองสิทธิของคนงานและเพื่อสร้างอำนาจต่อรองในการแบ่งปันผลประโยชน์อย่างเป็นธรรม สร้างความร่วมมือในการพัฒนาศักยภาพในการผลิตเกิดผลประโยชน์ร่วมกัน และเพื่อเป็นหลักประกันให้นานาประเทศเห็นถึงความมั่นคงความตั้งใจของรัฐบาลต่อการปกป้องคุ้มครองคนทำงาน รัฐบาลต้องรับรองอนุสัญญาขององค์การแรงงานระหว่างประเทศฉบับที่ 87 และ 98 รวมทั้งฉบับอื่นๆที่เป็นหลักประกันแก่คนทำงานกฎหมายแรงงานบางฉบับที่มีอยู่แล้วไม่ดีต้องปรับปรุง ที่ดีมีประโยชน์ต่อคนงานอยู่แล้วรัฐบาลต้องให้มีการบังคับใช้อย่างจริงจัง ข้อ 6 รัฐบาลต้องเร่งดำเนินการให้คนงานมีความปลอดภัยมีสภาพแวดล้อมจากการทำงาน ทั้งการป้องกันอุบัติเหตุ จากการทำงานโรคจากการทำงาน และการตรวจนิคมอุตสาหกรรมโรงงานสถานประกอบการให้เครื่องมืออุปกรณ์อยู่ในสภาพที่ดีมีมาตรฐานมีความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอวางมาตรการเข้มข้นกับสถานประกอบการที่ใช้สารเคมี การกำจัดสารเคมีที่จะต้องไม่ส่งผลร้ายกระทบต่อคนงานประชาชนและชุมชนต้องมีมาตรการลงโทษที่เข้มข้น เด็ดขาดต่อผู้ที่สร้างผลกระทบ และต้องมีมาตรการเยียวยาดูแลรักษาฟื้นฟูต่อผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นั้นๆในส่วนของความปลอดภัยของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากฝุ่นละออง มลภาวะอากาศเป็นพิษ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาระยะยาว รัฐบาลต้องสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติกำกับดูแลการจัดการอากาศสะอาดเพื่อสุขภาพแบบบูรณาการพศฉบับประชาชนเข้าชื่อ 22,251 รายชื่อ ข้อ 7 รัฐบาลต้องสนับสนุนให้เกิดการเพิ่มประชากรด้วยการมีบุตร เพราะโครงสร้างประชากรของประเทศปัจจุบัน อัตราการเกิดต่ำกว่าอัตราเสียชีวิต ทำให้เกิดการขาดแคลนแรงงานและบุคลากรของประเทศจนพึ่งพาแรงงานต่างประเทศ ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาประเทศในอนาคตโดยรัฐบาลต้องประกาศสนับสนุนเงินดูแลบุตรทั่วหน้าคนละ 3,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 12 ปีและให้สตรีมีครรภ์สามารถลาคลอดขั้นต่ำได้ 180 วันโดยได้รับค่าจ้างเต็มจำนวนตลอดระยะเวลาที่ลา และต้องสงวน งานที่เคยทำไว้ให้แก่บุคคลที่ลาคลอดและให้สามีสามารถลาเพื่อไปช่วยเลี้ยงดูบุตรไม่น้อยกว่า 30 วัน 8 รัฐบาลต้องมีมาตรการที่ชัดเจนในการนำแรงงานข้ามชาติเข้ามาทำงานในประเทศไทยซึ่งสาเหตุ มาจากการขาดแคลนแรงงานภายในประเทศ โดยรัฐบาลต้องสำรวจความต้องการของผู้ใช้แรงงานในภาคการผลิตต่างๆให้ชัดเจนเช่นภาคการเกษตรภาคอุตสาหกรรมภาคบริการ ภาคประมงประมงต่อเนื่องว่ามีความต้องการเท่าไหร่ก็รับมาจำนวนเท่าที่มีความจำเป็นและความต้องการ โดยรัฐบาลต้องเป็นผู้ดำเนินการทำข้อตกลงเองโดยประสานกับรัฐบาลประเทศต้นทางของแรงงานข้ามชาตินั้นๆการกำหนดค่าใช้จ่ายในอัตราที่ไม่เป็นภาระต่อแรงงานมากจนเกินไปเกินความจำเป็นเพราะแรงงานข้ามชาติที่เข้ามาก็มีส่วนสำคัญในการสร้างเศรษฐกิจของประเทศ และรัฐบาลต้องยกเลิกการใช้นายหน้าเพราะ การใช้บริการนายหน้าส่วนมากจะสร้างความเสียหายให้แก่ประเทศและแรงงานข้ามชาติที่เข้ามาด้วยค่าใช้จ่ายที่สูง และยิ่งไม่มีการสำรวจความต้องการที่ชัดเจนยิ่งนำเข้ามามากเท่าไหร่ก็จะเกิดการ ค้าหาประโยชน์จากแรงงานข้ามชาติซึ่งอาจสุ่มเสี่ยงกับสถานะความเชื่อมั่นของประเทศในทางเศรษฐกิจ และการค้าระหว่างประเทศและควรกำหนดหลักเกณฑ์หลักปฏิบัติที่ชัดเจนไม่ใช่เกิดปัญหาที่ก็แก้ด้วยการออกเป็นมติรัฐมนตรีเป็นการชั่วคราว ก็ยิ่งทำให้เกิดปัญหาและเกิดกระบวนการหาประโยชน์จากแรงงานข้ามชาติ 9 รัฐบาลต้องมีมาตรการในการควบคุมราคาสินค้าที่เกี่ยวข้อง จำเป็นในการดำเนินชีวิตอย่างจริงจังไม่ให้มีราคาแพง ไม่ให้มีการผูกขาดทางการค้า ยกเลิกสัญญาการให้บริการสาธารณะเช่นไฟฟ้าประปาน้ำมันก๊าซการขนส่งการสื่อสารโทรคมนาคมที่รัฐบาลทำไว้กับเอกชนโดยนำกลับมาเป็นหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการเอง และกำหนดราคาที่เป็นธรรมกับประชาชนเพื่อเป็นการลดรายจ่ายของประชาชน เฉพาะหน้านโยบายพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลประกาศไว้ว่าเช่นรายได้ต่อครอบครัวไม่น้อยกว่า 20,000 บาทเงินเดือนปริญญาตรีไม่น้อยกว่า 25,000 บาทรถไฟฟ้าในกรุงเทพและปริมณฑลตลอดสาย 20 บาท ลดราคาน้ำมันก๊าซไฟฟ้าเพื่อลดรายจ่ายประชาชนและการปรับขึ้นค่าจ้าง600 บาท เท่ากันทั้งประเทศ ให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมีศักดิ์ศรี รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรต้องทำทันทีอย่างไม่มีเงื่อนไข สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยสสรท สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์สรส 11 ธันวาคม 2567 นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย และพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศ อย่างนี้นะครับว่าเพิ่มเติมจาก จดหมายเปิดผนึกของสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยและสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ประเด็นที่จะเพิ่มเติมก็คือว่า มีบางคอมเมนต์ในโลกโซเชียล ถามว่า ปรับค่าจ้างขั้นต่ำ400 บาทนายจ้างจะอยู่ไหวหรือไม่ นี่เป็นคำถามที่เราได้ยินจน ชินหู จากนักวิชาการของรัฐบาล คนของรัฐบาล รัฐมนตรีสังกัด พรรครัฐบาล แต่ไม่เคยได้ยินใครตั้งคำถามว่า ปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ400 บาทเท่ากันทั่วประเทศ แรงงานจะอยู่ได้หรือเปล่า การพัฒนาประเทศที่ยั่งยืน มีความก้าวหน้ายกตัวอย่างประเทศสิงคโปร์คือการพัฒนา ทรัพยากรบุคคล พัฒนาบุคคลครับ ประเทศสิงคโปร์ รัฐบาลประเทศสิงคโปร์ทุ่มงบประมาณวิจัยมหาศาลสร้าง skill ให้กับประชาชนในชาติ สร้างสวัสดิการ แทบจะไม่จ่าย สิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีพใดๆทั้งสิ้น แต่ในทางกลับกัน ประเทศไทย ตั้งคำถามมาโดยตลอดว่าการขึ้นค่าจ้าง นายจ้างจะอยู่ได้ไหม ทั้งที่นายจ้าง 1% ของจำนวนประชากร ทั่วประเทศไทย แต่ผู้ใช้แรงงาน ทั้งในระบบและนอกระบบประมาณ48ล้านคน รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยไม่ได้สนใจว่า ค่าครองชีพคุณ ขึ้นค่าแรงเท่านี้จะอยู่ได้ไหม การที่ค่าแรงในการทำงาน8ชั่วโมงเป็นเวลาปกติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนั้นไม่พอกิน คนงานก็ต้องขนขวายด้วยการทำโอที ถึง2ทุ่ม ถึง3ทุ่มถึง4ทุ่มทำงานวันละ11 12 13 14ชั่วโมงถึงจะพออยู่พอกิน แล้วจะเอาคุณภาพชีวิต คนในประเทศดีได้อย่างไร ตามมาตรฐานองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ต้องทำงานแบบ3-8 8แรก คือทำงาน8ที่2ศึกษาหาความรู้8ที่3คือพักผ่อน คุณภาพชีวิตของ บุคคลประชาชนในต่างประเทศที่ประเทศเขาเจริญแล้วถึงมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีการศึกษามีความก้าวหน้ามี skill match ในการดำรงชีพในสังคมปัจจุบัน ที่ค่อนข้างเปลี่ยนไป ค่อนข้างที่จะมาก แต่ในสังคมไทยสังคมเสื่อมทรุดลงทุกวันเพราะค่าจ้างคนงานไม่พออยู่พอกิน คุณภาพชีวิตต้องทำงาน11 12 13 14ชั่วโมง การปฏิสัมพันธ์ทางครอบครัวไม่มี แม่ไม่ได้อยู่เลี้ยงดูบุตรพ่อไม่ได้อยู่เลี้ยงดูบุตรเพราะต้องทำงาน2คนถึงจะพออยู่พอกินแต่มาตรฐาน ค่าจ้างขององค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ILO ทำงานคนเดียวเลี้ยงคนได้อีก3คนในต่างประเทศเขาถึงมีตัวอย่าง พ่อออกไปทำงานแม่เลี้ยงลูกที่บ้านอบรมบ่มนิสัยลูกให้เป็นคนดีโตขึ้นเป็นคุณภาพ พัฒนาประเทศเป็นคนดีของสังคมต่อไปนั่นคือประเทศที่เขาเจริญแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ ผมมาเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย พี่น้องผู้ใช้แรงงานเราต้องปรับเปลี่ยนแนวคิดเรื่องพวกนี้ เพื่อประเทศเราจะได้พัฒนาแบบมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนซึ่งเป็นนโยบายหลักของพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ที่เน้นการพัฒนาประเทศยึดเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเข้มข้นใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าเน้นพัฒนาทรัพยากรบุคคล ให้เติบโต ให้เข้มแข็งเน้นพัฒนา ครอบครัวให้มีความมั่นคง มีความเข้มแข็ง เน้นพัฒนาค่าจ้างให้คนทำงาน1คนสามารถเลี้ยงคนได้3คน ซึ่งเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ถ้าพรรคการเมืองที่ มีอุดมการณ์ตั้งปณิธานได้เข้าไปในสภา ยกตัวอย่างเช่นพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย แต่พรรคการเมืองทุกวันนี้ล้วนทำทุกอย่างเพื่อพวกพ้อง เพื่อเจ้าสัว เพื่อตนเองเพื่อญาติพี่น้อง ซึ่งเราได้เห็นตาม ข่าวสื่อมวลชนที่ผ่านมา วันนี้ผมมาเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย พี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงานทั้งในระบบและนอกระบบมารวมพลังกัน ผลักดันสนับสนุนพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย เพื่อเข้าไปเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ให้เกิดเป็นผลโดยไวเพื่อประเทศชาติและประชาชน จะได้มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนตลอดไป อนาคตลูกหลานเราจะได้เติบโตเป็นคนดี ของประเทศชาติ ประเทศไทยจะได้พัฒนา เป็นประเทศที่ พัฒนาแล้วไม่ตกกับอยู่กับหลุมดำ ในการ ที่เป็นประเทศรายได้ปานกลางค่อนข้างไปในความยากจน วันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ